หลังจากที่เราได้ลองใช้งาน HOKA Rocket X 3 กันมาสักพักหนึ่งนะครับ ถึงเวลาแล้วกับการรีวิวแล้วก็บอกเล่าความรู้สึกในการใช้งานกับ HOKA Rocket X 3 รองเท้าวิ่งแข่งขันมาราธอนรุ่นใหม่ของ HOKA ในปี 2025 นี้ครับผม ถ้าพร้อมแล้วก็ไปติดตามกันเลยครับ ก่อนที่เราจะมารีวิวเล่าความรู้สึก HOKA Rocket X 3 คู่นี้นะครับผมเรามาทบทวนนะครับมาทำความรู้จักกับรองเท้าวิ่งคู่นี้กันก่อนนะครับผมสำหรับ HOKA Rocket X 3 เนี่ยก็เป็นรองเท้าวิ่งแข่งขันมาราธอนนะครับซึ่งก็จะเน้นในเรื่องของน้ำหนักเบานะครับผมแล้วก็มีแผ่นคาร์บอนนะสามารถทำความเร็วได้ดีนะครับวิ่งเพลินๆนะครับผมเป็นรุ่นรองมาจาก HOKA Cielo X1 2.0 ที่เปิดตัวในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็รุ่นนี้เนี่ยเรียกได้ว่าห่างหายมาถึง 2 ปีกว่าๆนะครับกับตระกูล Rocket X รุ่นนี้นะครับผมสำหรับ HOKA Rocket X 3 เนี่ยก็เรียกได้ว่ามีการปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปแทบจะใหม่หมดจดเลยก็ว่าได้นะครับถ้าเปรียบเทียบกันกับ HOKA Rocket X 2 นะซึ่งคู่นี้นะครับผม Silhouette เนี่ยก็ยังคงคล้ายกันอยู่นะหากมองแว็บแรกนะครับก็เดาได้ไม่ยากนะครับว่าเป็นรองเท้าวิ่งตระกูล Rocket X นะครับส่วน Rocket X 2 เนี่ยเขาใช้หน้าผ้าแบบตะข่ายสังเคราะห์นะก็มีความโปร่งมีความบางแต่ข้อเสียก็คือจะไม่มีการขยายตัวนะครับทำให้คู่นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะใส่ยากแล้วก็ตรงส้นเนี่ยยังมีความบางนะครับบางคนก็เจออาการส้นหลุดบ้างส้นไม่พอดีบ้างนะครับแต่ความนุ่มความแรงเนี่ย Rocket X 2 ก็ถือว่าทำได้ดีอยู่นะครับมาใน Rocket X 3 นะครับ upper เนี่ยเขาเปลี่ยนมาใช้เป็นผ้าตะข่ายนะชั้นเดียวเราจะเห็นได้เลยว่ามีรูระบายอากาศเต็มรองเท้านะครับมาพร้อมกับโครงสร้างต่างๆนะครับที่จะช่วยในเรื่องของความแข็งแรงของ upper อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็จะช่วยในเรื่องของความกระชับเท้าต่างๆด้วยนะครับผมจุดข้อดีของผ้าตะข่ายนะครับก็จะให้การระบายอากาศที่ดีนะครับมีความโปร่งนะครับเมื่อลมพัดเนี่ยก็จะพัดเข้าเท้าได้อย่างเต็มที่นะครับผมแล้วก็ตัวผ้าตะข่ายเองนะครับก็จะมีการขยายตัวขึ้นกว่าเดิมอีกนิดนึงนะครับผมในรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับส้นเท้าแบบใหม่นะครับก็มีความหนาขึ้นนะครับมีแผ่น heel counter บางๆอยู่ตรงนี้นะครับด้านในแล้วก็ดีไซน์ส้นเท้าแบบเอียงหลบเอ็นร้อยหวายนะครับตรงนี้ก็จะมีข้อดีในเรื่องการสวมใส่ได้อย่างรวดเร็วแล้วก็การล็อกกระชับส้นเท้าที่ดีขึ้นนะครับรวมถึงการเอียงหลบเอ็นร้อยหวายป้องกันการเสียดสีของส้นเท้าได้ดีขึ้นด้วยนะครับส่วนลิ้นรองเท้าเนี่ยก็มาพร้อมกับผ้าตะข่ายแบบบางเช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ก็จะเห็นชัดเจนได้เลยนะครับแล้วก็ลิ้นรองเท้ามีความหนาตรงนี้ขึ้นมาอีกนิดนึงจะช่วยในเรื่องของการป้องกันการกดทับเวลามัดเชือกแน่นๆนะครับในส่วนของพื้นชั้นกลางเนี่ยก็ยังคงเป็นโฟม PEBA นะครับแต่ว่า Rocket X 3 เนี่ยจะเป็นโฟม PEBA ที่มีความหนาแน่นไม่เท่ากัน2ชั้นนะครับชั้นบนจะมีความนุ่มมากกว่านะครับส่วนชั้นล่างเนี่ยก็จะมีความนุ่มแต่ว่าจะมีความแน่นกว่าชั้นบนอีกเล็กน้อยนะครับแต่ภาพรวมทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นความนุ่มจากโฟม PEBA แบบเต็มๆนะครับผม แล้วก็มีแผ่นคาร์บอนตรงกลางนะครับ ระหว่างโฟม 2 ชั้นเนี่ยแบบเต็มความยาวเท้านะครับ ซึ่งใน Rocket X 3 มันจะเป็นแผ่นคาร์บอนที่มีปีกออกมาด้านข้างตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับ Rocket X 2 เนี่ยจะไม่มีนะครับผม และใน Rocket X 3 เนี่ยนะครับได้มีการปรับ drop นะครับจาก Rocket X 2 เนี่ย drop 5มิลลิเมตรนะครับในรุ่นนี้จะเป็น drop 7มิลลิเมตรนะครับทำให้เวลาวิ่งเนี่ยจะมีความเป็นธรรมชาติแล้วก็ไปข้างหน้าได้ง่ายขึ้นกว่ารุ่นก่อนหน้า พอสมควรนะครับผมแล้วก็ยังมีความโค้งตรงช่วงหน้าเท้านะครับที่เป็น Smooth Meta Rocker นะครับผมแล้วก็ตรงส้นก็จะมีความโค้งเล็กน้อยนะครับสำหรับตระกูล Rocket X เนี่ยจะมีความโค้งไม่ aggressive นะครับหรือว่าไม่โค้งมากโค้งเทไปข้างหน้าแบบ Cielo X1 2.0 นะ รุ่นนี้จะมีความโค้งแบบพอดีพอดีนะครับ พอกลิ้งเท้าได้แบบสนุกสนุกนะครับผม ส่วนพื้นชั้นนอกเนี่ยก็จะคงวางเป็นยางรูปแบบโซนนะครับ ไม่แตกต่างจากเดิมมากนักนะครับผมจะเน้นในช่วงของหน้าเท้านะครับ ตรงส้นเท้าแต่ว่ามีการปรับเปลี่ยนวัสดุเป็น sticky rubber นะครับที่มีความเหนียวหนึบมากขึ้นนะครับ มาในรูปแบบยางที่มีความหนาพอสมควรนะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของความทนทานอะไรต่างๆนะครับทำให้คู่นี้เนี่ยสามารถใส่ได้หลากหลายนะครับ หลากหลายกิจกรรมมากขึ้นนำมาใส่ซ้อมก็ยังมีความทนทานที่ดีอยู่นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีสำหรับยางแบบนี้นะครับ ส่วนทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ก็คู่นี้เนี่ยมีน้ำหนักที่เบากว่า Rocket X 2 อยู่พอสมควรนะสำหรับ Rocket X 2 เนี่ยในไซส์ 10 US นะครับจะมีน้ำหนักอยู่ที่ 226 กรัม ส่วน Rocket X 3 ที่ผมเลือกมาคู่นี้นะครับผมเลือกที่จะเพิ่มไซส์ขึ้นมา 0.5 เนี่ยในไซส์ 10.5 US เนี่ยมีน้ำหนักอยู่ที่ 225 กรัมนะครับเบากว่า Rocket X 2 แล้วนะครับผมถือว่าเป็นการปรับปรุงมาได้ดีมากขึ้นนะครับผมก็น่าจะทำความรู้จักกับสเปคของรองเท้า HOKA Rocket 3 คู่นี้กันมาพอสมควรนะ เรามาเล่าความรู้สึกแล้วก็ประสิทธิภาพในการสวมใส่ของรองเท้าวิ่งคู่นี้กันดีกว่านะครับผมสำหรับ HOKA Rocket X 3 เนี่ยส่วนตัวผมลองแล้วรู้สึกชื่นชอบมากๆนะครับ ถือว่าเป็นรองเท้าวิ่งแข่งขันมาราธอนที่เป็นมิตรกับนักวิ่งนะครับ กับผู้สวมใส่แล้วก็วิ่งได้เพลินมากๆนะครับ ไปได้เรื่อยๆ แต่ว่าก็มีความเร็วมีความแรงเหมือนกันนะ ถ้าเผลอแบบปล่อยใจไปกับตัวรองเท้าเนี่ยก็แรงอยู่นะครับ เอาเรื่องอยู่เหนื่อยอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าวิ่งช้าที่ประมาณ pace 7 pace 8 ก็ยังพอโอเคนะครับ หรือว่าไม่ได้เค้นนักวิ่งอะไรขนาดนั้นนะครับผม ส่วนความมั่นคงเนี่ยก็เรียกได้ว่าทำได้ดีนะครับ เพราะว่าตัว HOKA Rocket X 3 เนี่ยเขาไม่ได้มีการเว้านอกหรือว่าเว้าในนะ ตรงนี้ก็จะมาแบบเต็มๆนะครับ แล้วก็ตรงช่วงตรงกลางเท้าเนี่ยจะมีความ เรียบพอดีไปกับพื้นนะครับ ตรงนี้ก็จะช่วยในเรื่องของความมั่นคงการลงเท้าอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ลงเท้าได้แบบมั่นใจนะครับ มั่นคงใครที่ลงช่วงส้นเท้ากลางเท้าหน้าเท้าเนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีนะครับ คู่นี้เนี่ยการไหลตั้งแต่ส้นเท้าไปถึงหน้าเท้าเนี่ยทำได้แบบ smooth มากๆนะครับ และกลิ้งเท้าได้แบบเพลินสุดๆนะครับผมส่วนตัวมองว่าคู่นี้นะครับเหมาะกับการวิ่งที่ ค่อนข้างหลากหลายนะครับผมหลากหลายสไตล์ไม่ว่าจะเป็นการก้าวยาวหรือว่าก้าวถี่ๆอะไรเงี้ยก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับในส่วนของความนุ่มเนี่ยโฟม PEBA ทั้ง 2 ชั้นนะครับก็มีความนุ่มได้เป็นอย่างดีอยู่แล้วนะแล้วก็การออกแบบแบบใหม่นะครับชั้นล่างเนี่ยจะเป็นโฟมครอบขึ้นมานะครับจริงๆชั้นบนเนี่ยจะมีเต็มความยาวเท้าตรงนี้นะครับแต่ว่าแค่ชั้นล่างเขาครอบขึ้นมาเฉยๆนะการตอบสนองอะไรต่างๆเนี่ยมีการยุบตัวเล็กน้อยนะครับและในจังหวะที่โฟมคืนตัวเนี่ยก็รู้สึกถึงแรงส่งคืนกลับมาที่ดีนะครับตัวแผ่นคาร์บอนเองก็ไม่ได้รู้สึกแข็งกระด้างมากจนเกินไปนะครับตัวโฟมเนี่ยชั้นบนค่อนข้างหนานะครับเวลาเราเหยียบไปเราจะรู้สึกถึงความนุ่มของตัวโฟมไม่ได้รู้สึกถึงความแข็งของแผ่นคาร์บอนใต้ฝ่าเท้าชัดเจนอะไรขนาดนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นรองเท้าวิ่งแข่งขันมาราธอนที่แบบนุ่มสบายเท้าได้ดีนะครับไม่ได้แข็งกระด้างใต้ฝ่าเท้าแบบชัดเจนอะไรขนาดนั้นนะครับผมในส่วนของ upper เนี่ยคู่นี้นะครับก็ยังคงเป็น racing fit ที่เลือกไซส์ได้ค่อนข้างยากนิดนึงนะสำหรับผมเนี่ยจะเลือก up size ขึ้นมา 0.5 ไซส์นะครับ ปกติรองเท้าวิ่งทั่วไปผมใส่อยู่ที่ 10 US แต่ Rocket X 3 คู่นี้นะครับผมเลือกไซส์ 10.5 US นะครับเพื่อให้ด้านข้างเนี่ยพอดีนะครับในไซส์ 10 US ที่ผมไปลองเนี่ยนิ้วก้อยจะเลยเท้าขึ้นมานิดนึงนะครับเพราะว่าข้างขวาของผมเนี่ยจะใหญ่กว่าข้างซ้ายนะครับดังนั้นเวลาผมลองผมก็จะเลือกลองกับข้างขวาเป็นหลักนะครับเพื่อให้ข้างขวาเนี่ยใส่ได้นะครับผมส่วนข้างซ้ายเนี่ยก็คือถ้าข้างขวาใส่ได้ข้างซ้ายผมใส่ได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไร ผมก็เลยเลือกขยับขึ้นมาอีก 0.5 นะครับเพื่อให้ใส่ได้สบายขึ้น แล้วก็เวลาเราวิ่งไกลๆ หรือว่าวิ่ง half วิ่งมาราธอนอะไรเงี้ยก็จะได้มีพื้นที่สำหรับเวลาเท้าขยายขึ้นมานะครับแต่ว่าคนที่ชอบแบบกระชับกระชับนะครับอยากได้แบบความ racing fit จ๋าๆเนี่ยก็สามารถใส่ตรงไซส์ได้นะ ไม่ใช่ว่าใส่ตรงไซส์ไม่ได้เพราะอย่างที่บอกไปในช่วงต้นคลิปนะครับ upper ของรุ่นนี้เนี่ยเป็นผ้าตาข่าย จะมีพื้นที่ให้ขยายขึ้นมานิดหนึ่งนะครับผมและการที่ใส่ตรงไซส์เนี่ยจุด sweet spot นะครับความโค้งของเท้านะครับจะอยู่ใต้จมูกเท้าพอดีนะครับทำให้เรากลิ้งไปข้างหน้าได้เร็วขึ้นนะครับเวลาคู่นี้เนี่ยผมเลือกที่จะเพิ่มไซส์ขึ้นมาเนี่ยการกลิ้งอะไรเนี่ยจะไม่ได้รู้สึกไหลไปข้างหน้าได้เร็วอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่าก็ไปได้แบบเรื่อยๆนะครับตัวรองเท้าจะรู้สึกถึงความยาวขึ้นนิดนึงนะแล้วก็จังหวะเทไปข้างหน้าก้าวไปข้างหน้าอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้รู้สึกถึงความโค้งความ smooth อะไรขนาดนั้นนะครับลองดูกันนะครับสำหรับคนที่กำลังเลือกไซส์ของ HOKA Rocket X 3 นะครับ ถ้าอยากเน้นสบายนะครับ ให้เพิ่มแต่ความเร็วอาจจะไม่ได้เท่าเดิมนะครับ ถามว่ายังเร็วอยู่ไหม ยังเร็วอยู่แน่นอนครับ คู่นี้เนี่ยกดเป็นมานะครับ แล้วก็ถ้าแบบวิ่งเพลินๆ ไม่ได้คุมความเร็วอะไรขนาดนั้นเนี่ยเราก็จะเร็วขึ้นนะครับ แถมยังประหยัดแรงด้วยนะ ส่วนการระบายอากาศของ upper เนี่ยถือว่าทำได้ดีนะครับ เป็นผ้าตาข่ายชั้นเดียวเนี่ยระบายอากาศได้ดีมากๆนะครับ และบริเวณลิ้นรองเท้าเนี่ยเขาก็เป็นผ้าตาข่ายนะตรงนี้ แน่นอนว่าการระบายอากาศของเท้าเวลาเท้าร้อนเนี่ยการระบายอากาศจะขึ้นข้างบนนะบริเวณหลังเท้าตรงนี้ก็สำคัญนะครับถ้าเป็นผ้าตาข่ายเนี่ยจะระบายอากาศได้ดีมากๆนะครับและอีกจุดหนึ่งข้อดีของ Rocket X 3 ก็คือ ตรงช่วงจังหวะงอเท้าตรงนี้นะครับเขาไม่ได้ทำแนวเชือกตรงนี้นะเขาทำตรงนี้รอยเป็นรอยตะเข็บตรงนี้นะครับพอเลื่อนมาจากบริเวณตรงจุดงอเท้าตรงนี้มาข้างหน้าตรงนี้นะครับตัว upper เนี่ยจะไม่กดหลังเท้านะครับในจังหวะที่งอเท้า ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมชื่นชอบอีกอย่างหนึ่ง แล้วก็ชื่นชอบมากที่สุดก็คือ การใช้ส้นเท้าแบบนี้นะครับทำให้ตัวส้นเท้าเนี่ยล็อกกระชับได้เป็นอย่างดีนะครับถึงแม้ว่าจะเพิ่มขึ้นมาอีก 0.5 ไซส์นะครับหลายๆคนที่เคยได้ลอง HOKA Mach X 2 นะครับบางคนใส่ตรงไซส์ใส่ไม่ได้เพราะว่าบีบข้างมาก แต่พอเพิ่ม 0.5 เนี่ยส้นเท้าหลุดส้นเท้ายกนะครับเพราะว่า HOKA Mach X 2 เนี่ยเขามีส้นเท้าลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะมันก็เลยรู้สึกถึงส้นเท้าที่หลวมนะครับแต่พอ Rocket X 3 เนี่ยได้ใช้ส้นเท้าแบบนี้เนี่ยเขามีความหนาขึ้นมานิดนึง แต่ก็ไม่ได้หนามากแบบรองเท้าวิ่ง Daily Trainer อย่างพวก Bondi หรือว่า Clifton 10 อะไรอย่างนี้นะครับตรงนี้ก็จะมีความหนาขึ้นมาแค่บางๆ ไม่ได้หนามากนะครับก็ถือว่าเข้ามาเสริมจุดตรงส้นเท้านะครับไม่ให้ส้นเท้าหลุดหรือเคลื่อนอะไรต่างๆนะครับแต่ว่าพอผมได้เพิ่ม 0.5 ขึ้นมาเป็น 10.5 เนี่ยผมต้องร้อย runner loop เพื่อล็อกข้อเท้า เพราะว่าตอนที่ยังไม่ได้ร้อย runner loop เนี่ยมันจะมีบางจังหวะที่เรารู้สึกว่าส้นเท้ามีเคลื่อนเคลื่อนขึ้นมานิดนึงนะครับการร้อย runner loop ก็จะช่วยในเรื่องของการล็อกข้อเท้าการล็อกกระชับอะไรต่างๆ ให้ดีขึ้นนะครับพร้อมซิ่งมากขึ้นนั่นเองนะครับผมในส่วน upper ก็ถือว่าปรับปรุงมาได้ดีนะครับก็จะมีแค่เรื่องไซส์อย่างเดียวนะครับที่ต้องควรระวังกันนิดนึงนะก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ไปลองที่หน้าร้านกันก่อนนะครับแต่ว่าถ้าใครที่ไม่สะดวกเนี่ยก็ลองดูนะครับถ้าชอบแบบกระชับกระชับมากๆ ใส่ตรงไซส์ได้นะครับ จะซิ่งขึ้นนะครับผมส่วนถ้าจะเอาไปวิ่งไกล หรือว่าชอบแบบสบายๆ ไม่ได้อยากได้แบบกระชับพอดีเท้าอะไรขนาดนั้นเนี่ยเพิ่ม 0.5 ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมร้อย runner loop ด้วยนะครับผมส่วนพื้นชั้นนอกเนี่ยที่เป็นยาง sticky rubber นะครับบอกเลยว่าหนึบมากๆนะครับผมการยึดเกาะการเข้าโค้งอะไรต่างๆเนี่ยไม่มีลื่นไม่มีไถลนะครับผมลองวิ่งผ่านแบบพื้นเปียกๆในตอนเช้าที่เขาล้างพื้นถนนรอบๆคอนโดเนี่ยถือว่าทำได้ดีนะ แล้วก็ลองแบบเหยียบน้ำเปียกๆแล้วก็ขึ้นพวกพื้นกระเบื้องก็ไม่ได้ลื่น ไม่ได้สะบัดอะไรขนาดนั้นนะครับ ถือว่าทำได้ดี ส่วนข้อเสียเท่าที่ผมรู้สึกก็คือ มันไม่ได้เรียกว่าข้อเสียก็เป็นได้นะครับ คู่นี้เนี่ยด้วยความที่มันเป็นรูตรงนี้เนาะเวลาเราลงเท้าจะรู้สึกว่าเสียงมันดังไปนิดนึงนะถ้าใครที่ไม่ได้ซีเรียสเกี่ยวกับเรื่องเสียงตอนลงเท้านะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันดังกว่าปกติไปนิดนึงแค่นั้นเองนะครับ แต่ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับประสิทธิภาพการวิ่งอะไรของคู่นี้นะครับผมสรุปโดยรวมแล้วกันนะครับ ชื่นชอบกับรองเท้าวิ่งมาราธอน HOKA Rocket X 3 คู่นี้เป็นอย่างมากนะครับผมส่วนตัวมองว่าถือว่าทำมาได้ดีเลย ปรับปรุงมาได้ดีเลยนะครับ แล้วก็เป็นมิตรกับคนใส่มากๆนะครับ ไม่เค้นไม่เร่งจนเกินไป ใส่วิ่งเร็วได้อย่างแน่นอนนะครับ วิ่งลงแข่งขันมาราธอนไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับผมช่วยประหยัดแรงในระดับหนึ่งด้วยนะ เราออกแรงเท่าเดิมเนี่ยแต่ว่าคู่นี้จะพาเราวิ่งเร็วกว่าเดิมหน่อยนึงนะใครที่แบบว่าขาแข็งแรงมากๆนะฮะวิ่ง pace 4 pace 5อยู่แล้วเนี่ยน่าจะชื่นชอบนะครับเพราะว่าคู่นี้มันเบามันนุ่ม แล้วก็วิ่งได้อย่างเพลิดเพลินนะครับ smooth มากๆนะครับผมส่วนใครที่วิ่งช้านะครับอย่างปกติ pace ประจำการผมคือ pace 7 pace 8เนี่ยก็ยังถือว่าใส่คู่นี้ได้นะเพราะผมออกแรงประมาณแบบที่ผมวิ่ง pace 8เนี่ยความเร็วก็ขึ้นมาประมาณ pace 7กว่าๆอยู่นะก็ถือว่ายังอยู่ใน range ความเร็วที่เรายังควบคุมได้นะครับแล้วก็ไม่รู้สึกหนืดไม่รู้สึกเหนื่อยขนาดนั้นนะครับถือว่าดีมากๆนะครับกับรองเท้า HOKA Rocket X 3 คู่นี้นะครับผมในส่วนของด้านราคานะครับหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าราคาคู่นี้ค่อนข้างสูงนะครับราคาป้ายอยู่ที่ 9,490 บาทนะครับแต่บอกได้เลยว่าใครที่เข้าไปซื้อในร้าน HOKA หรือว่า Left Runner เนี่ยเขาลดทันที 10% นะสำหรับสมาชิกนะครับผมใครที่ไม่เป็นสมาชิกเขาก็สมัครสมาชิกให้นะครับเพราะฉะนั้นราคาเนี่ยที่จ่ายจริงๆเนี่ยก็จะต่ำกว่า 9,000 นะถือว่าน่าสนใจนะครับกับรองเท้าวิ่งมาราธอนที่ช่วงนี้เนี่ยหลายๆแบรนด์เขาก็ขยับมาอยู่ที่ประมาณ 8-9,000 ช่วงนี้อยู่แล้วนะครับผมช่วงนี้ HOKA เองในร้านตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการหลายๆร้านของทาง HOKA นะครับเขาก็ได้นำรุ่นนี้กลับมาในทางแอปส้มหรือว่าแอปม่วงก็บางร้านเขาก็ร่วมกับคูปองนะก็ราคาก็ดีขึ้นไปอีกนะครับผมก็ลองดูกันได้นะครับกับ HOKA Rocket X 3 คู่นี้นะครับถ้าสรุปเอาง่ายๆสั้นๆเลยก็คือคู่นี้ดีถูกใจผมมากๆนะครับแล้วก็ในด้านของดีไซน์ก็สวยงามดูดีพรีเมียมสุดๆเลยนะครับใครที่กำลังมองหารองเท้าวิ่งแข่งขันมาราธอนอยู่ HOKA Rocket X 3 เนี่ยผมขอแนะนำให้เป็นหนึ่งในตัวเลือกของคุณเข้าไปเลยนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอรีวิว HOKA Rocket X 3 คู่นี้ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับหากใครที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็มาพูดคุยสอบถามในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับผมส่วนใครที่ลองใส่แล้วอยากจะแชร์ประสบการณ์เนี่ยก็ยินดีครับมาพูดคุยแชร์ประสบการณ์ความคิดเห็นร่วมกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะกลับมาตอบมาพูดคุยด้วยเรื่อยๆครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ